สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็ได้ลงของเรียบร้อยครับ ก็จะไปขึ้นงานที่สระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงลำตะคองนะครับ จะขึ้นไปลำตะคองนู่นนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไหมรู้คันนี้ไหมงามเถอะมาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็จะเล่าเรื่องอะไรต่างๆนานาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับก็เอ่อสีว่างเลยนะครับ เรื่องที่จะเล่านะครับ เรื่องนี้จะเล่าก็คืออ่ารถเก่ากับรถใหม่นะครับ รถเก่ากับรถใหม่นะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ รถใหม่ก็คือรถใหม่นะครับ รถเก่าก็คือรถเก่านะครับ แตกต่างก็คือมันใหม่กับเก่าเนาะ ความแตกต่างกันเอ่อรถเนี่ยงามมาจากว่ารถอ้อยมานะครับ ฟังไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ ก็บางทีนะครับ บางทีที่อ่าเถ้าแก่เขาออกรถมาใหม่ๆนะครับอ่าธรรมดาก็น่าจะเป็นคนเก่าขึ้นนะครับ เป็นคนเก่าขับนะครับทำไมคนเก่าไม่เอานะครับ แน่นอนใครๆก็อยากได้ครับ รถใหม่นะครับ ใครๆก็อยากขึ้นขับนะครับ แต่จะมีบางคนอยู่นะครับ ก็คือเขามาหาตังค์นะครับ เขามาหาตังค์นะครับ ไม่ได้มาขับรถใหม่นะครับ เขาอาจจะขับคันเก่า เขาอาจจะได้ตังค์ดีกว่านะครับ ไปขับคันใหม่กว่าเรทมันจะอยู่นะครับ กว่ารถมันจะได้นะครับว่ามันอ่ามันต้องได้ยินเขาเจ้าว่านะครับ ได้ยินคนที่เขาเคยขับเนาะเลขไม่เป็นแสนนู่นนะครับ แสนกิโลรถรถถึงจะอยู่นะครับ แสนแสนกิโลเออแสนกิโลห้าหมื่นหกหมื่นนู่นนะครับ มันมันถึงจะอยู่นะครับเรทมันถึงจะอยู่ตัวนะครับ ถ้าเราไปขับแรกๆนี่โอ้ยนะครับ เคยได้ยินมาพี่น้องที่เขาว่าโอ้ยเขาด่าอีกแล้วนะครับ ได้จกเงินเติมน้ำมันซอยเถ่าแก่ครับ ถ้าเราขับคันเก่าเรทมันอยู่ตัวแล้วครับ เราเคยได้เที่ยวนี้เที่ยวละ อ่าสองสามพันนะครับ ขับเที่ยวไหนมันก็ได้ครับสองสามพันสองสามพันนะครับบวกค่าเที่ยวอีกก็เป็นสี่ห้าพันนะครับประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือผมสมมุติเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะครับผมก็ ไม่รู้ด้วยนะครับ อย่างของผมก็ได้เที่ยวละ สามพันสองพันกว่าสามพัน สามพันห้าบ้างมีบ้างบางเที่ยวนะครับก็คือมันตายตัวแล้วนะครับ อ่า ถ้ามาอย่างโคราชก็เหมาถูกลงไปอีกครับก็เหลืออยู่สองพันกว่าบาทนะครับ ถ้าผมไปเอารถน้ำมันนะครับผมไม่รู้นะครับว่า มันจะเหลือมากเหลือน้อยนะครับ แล้วถ้าเหลือมากก็ดีไปนะครับ มันก็ อ่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะครับได้รถใหม่ด้วยตังก็ได้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วถ้านะครับไปขึ้นคันใหม่นะครับแล้วถ้าแล้วถ้า แล้วถ้าไปเอาคันใหม่นะครับรายได้ผม ไม่ได้ดังอ่าที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับได้ต่ำกว่าได้ต่ำกว่าคันนี้อีกที่ผมขับอีกนะครับ ถ้ามันได้ต่ำกว่าคันนี้นะครับแน่นอนครับผมต้องช็อตแน่นอนนะครับช็อตช็อตเลยแหละ นะครับเพราะว่ารายได้แต่ละเดือนนี่ มันก็ค่อนข้างที่แบบอ่าเดาออกแล้วนะครับผมขับคันนี้เนาะ ขับคันนี้ค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่าได้เดือนละเท่าไหร่นะครับ ไอ้ยังโดดห้างครับพี่น้อง ถอนตัวแล้วครับถอนตัวแล้ว ตายแล้วข่อยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อ๋อ ถอนตัวแล้วครับถอนตัวแล้ว เอาซ้ายครับไม่ <laughs> เกียบครับ แต่มันรถหนักมากผมขี่แตกเลยว่างั้นอันนี้แค่นี้รถเบา ได้เปิดไฟมากขึ้นครับ เกียร์เกียร์นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าถ้ารายได้ผมได้น้อยกว่าได้ต่ำกว่าที่ที่ผมขับคันนี้นะครับ ที่ผมเคยอ่ามีงวดรถนะครับ มีอ่าค่าลูกค่าเมียนะครับ อ่า เหลือเท่านี้เดือนเหลือเก็บเดือนเท่านี้นะครับ หรือไม่ก็ไม่เหลือนะครับ มันก็พอจะอ่านรู้เรื่องแล้วนะครับ พาลูกไปโรงเรียนมูเนี่ย ถ้าผมไปขับคันใหม่ เกิด มันไม่ได้นะครับ ผมก็ช็อตนะครับถ้างวดรถมันไม่มีนะครับก็โอเคอยู่นะครับได้น้อยก็ว่าไปตามน้อยครับได้มากก็ดีไปแมนเพราะท่านนะพวกเจ้าว่า นะครับคือเรามาหาตังค์นะครับ นะครับส่วนมากเลยแหละรถอ่าคนขับรถเขาจะคิดแบบนี้นะครับ เรามาหาตังค์นะครับ ไม่ได้มาเล่นนะครับไม่ได้มาขับรถงามนะครับ แต่ถ้า อ่ามันก็แล้วแต่คนแหละครับบางคนก็ชอบรถสวยรถงามเนาะ โอ้เถ่าแกก็บ่อยข่อยขึ้นมาคันงามๆนี่แหมนะครับ เลดอยู่พุ่นสูงเสียดฟ้าพุ่น นะครับ ไปขับเอาอย่าง ขับเอากล้ามเดียว <laughs> แม่นบ่เอา ผมเอาถือว่าครับ นั่นแหละครับ เรามาหาตังค์นะครับ คนที่รอใช้อยู่บ้านเรามี นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับรถสวยรถงามให้ขับขั้นขี่ไล่ก็ตามกันเลี้ยเที่ยวแล้ว เป็นหมื่นน่ะค่อยขับคือก็นะครับบอกตรงเอาแบบบ่มีแอร์ก็ได้ บ่ได้ซีเรียส นะครับ แต่มันเหลือเที่ยวละเจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพันน่ะค่อยเรียนเดือนหนึ่งจักห้าเที่ยวนี่ก็พอตัว เออ ขับไปซ่อมไปก็ได้กันเหลือหลายอ่ะบ่ได้ว่า นะครับ ดีกว่าไปขับรถแอร์เย็นสบายนะครับ กินข้าวกับปลาแดก <laughs> แม่นว่าท่านท่านผู้ชมว่า นะครับคนที่เขาขับรถอ่าคันที่รุ่นเก่าๆนะครับเขาอาจจะ ตังค์เหลือเยอะนะครับ เคยได้ยินว่าผ่าขี้ริ้วห่อทองท่านเขาจะว่าแต่พี่น้อง นะครับก็ฝากไว้ให้คิดครับผม ฝากไว้ให้คิดฝากให้เพื่อนๆท่านผู้ชม น้องๆพี่ๆท่านไหนที่มีใจรักทางด้านรถบรรทุกนะครับ รู้อยู่ว่าอยากขับรถงามนะครับรู้อยู่ว่าอยากขับรถแต่ง นะครับอยากขับรถใหม่นะครับ เข้าใจครับ เข้าใจกันนะครับ ทำไมผมไม่ขึ้นรถพี่เอที่พี่เอขับนะครับ เพราะว่าขนาดผมมาก่อนนะครับ เหตุผลก็คืออ่า เฒ่าแก่เพิ่นบ่ให้ครับ <laughs> ผมก็ขออยู่ที่เพิ่นว่าบ่ขอนะครับ แต่เขาบอกว่าตั้มขับคันนั้นล่ะตั้มดีแล้วล่ะขับคันนั้นน่ะว่าซั่นไม่ต้องเปลี่ยนดอกว่าซั่น ผม ผมใจก็อยากได้อยู่นะครับเพราะว่า ผมคิดว่าอย่างนี้นะผมผมที่ผมขอลดน้ำมันนะ ผมคิดว่าอ่าเวลาผมเข้าบ้านนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องก๊าซนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำมันเยอะนะครับอีกอย่างลูกเมียมาด้วยนะครับ ลูกผมมานำเนี่ย รถก๊าซมันร้อนครับรถก๊าซอ่ะ ผมต้องอ่าแล้วรถน้ำมันอ่ะมันมันเย็นดีนะครับเย็น หัวเก๋งเย็นสบายแอร์เย็นดี นะครับได้น้อยผมก็ไม่ว่านะครับ ผมก็เลยลองขอแกดูนะครับ แกบอกว่า บ่บ่ให้บ่ให้ดอก ตั้มขับคันนั้นแหละดีแล้วว่าสัตว์ <laughs> ครับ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 อะไรบ้างเนี่ยผมก็เลยไม่พูดต่อนะครับ เพราะว่า ได้ก็เอาไม่ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะในใจนะ นะครับคิดคิดอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดเป็นอื่นนะครับ ถ้าเป็นบางคนที่เขาตั้งใจนะครับผมคิดว่าเท่าแก่พูดมาคำนั้นเขาลาออกแน่นอนแหละ ถ้าเป็นคนที่เขาคิดมากนะครับ กับกูมาก่อนมาหลังอะไรประมาณนี้นะครับ กับการมาก่อนมาหลังบางทีคือว่าให้ผมซะผมมันสามารถก่อนนะจังซี่นะ บ่ บ่ให้ดอกแต่ที่จริงเขาเชิงแบบพูดเล่นนะครับพูดเล่นเว้าเล่นเว้าเล่นเล่นหัวหัวกันอย่างนี้นะ ถ้าเป็นคนคิดมากนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ออกเลยแหละสั้นมาแถวนี้ดอกผมจอดดอกครับผมแล้ว ขับคันนี้มันก็ใหม่อยู่ครับ จะขับคันใหม่คันเก่าก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่รักษาถ้าไม่ดูแลรักษา นะครับ อย่างรถคันของผมนี่ก็หลายปีแล้วนะ พวกคันเลขไมล์ก็ตีกลับไปแล้วนะครับ ยัง ยังไม่เป็นอะไรนะครับพวกเครื่องหยอกเครื่องยนต์ก็ยัง ยังอยู่ดีนะครับที่ได้เปลี่ยนก็มี อ่า น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แหนบยังแหนบไม่ได้เปลี่ยนสักเส้นครับแหนบยังไม่หักสักกระเส้นนะครับ มีแต่เสริมนะครับผมเสริมแหนบล้อหน้าขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า รถก๊าซผมดูแล้วมัน มันจะแบบ อ่าหนามันจะหมูหมูลงนะครับมันหนักทางก๊าซนะครับผมก็เลยเสริมให้หัวมันเชิดขึ้นอีกนะครับ จะได้ขับสบาย มอไปหมอบกูจู้กูจู้ไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอ่า ใช่ละ ข้ามลำตะคองมาเมื่อตะกี้นะครับก็ฟังไปด้วยบ่นไปด้วยบ่นไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมแบบไม่เบื่อนะครับให้แบบ อ่า ได้ความรู้ไปด้วยนะครับดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ ครับผม ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับรถใหม่กับรถเก่าเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ อย่าว่ากูขับคันเก่ามึงขับคันใหม่นะครับได้ตังค์เหมือนกันนะครับแต่จะได้น้อยได้มากนะครับ นั่นแหละ ก็มีแค่นี้ครับที่มาเล่าให้ฟังนะครับถ้าถ้าคิดออกอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด ทุกการติดตามและตอนลงคลิปอะไรจะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้หูจักก่อนหมู่เลยว่าไงจ้ะมันจะเด้งติ้งหน่องขึ้นรถ นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ